ครับสรุป ไทยชนะครับผม แหมชนะอย่างเมามัน3-2 เซตนะครับวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนัดแรก ชนะอันดับ 6 ของโลกนะครับตุรเคียหรือว่าตุรกีเนี่ยแหละ โอ้โห ลุ้นเต็มที่ นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ มาสรุปเซตนิดนึงนะครับ เซตแรกนี่ ตุรกีชนะไทยไป 25-17 นะครับผมเซต 2 ไทยก็ตามมา เป็น 31-29 ครับเซต 2 นี่นานนิดนึง แล้วมาเซต 3 ตุรเคียก็กลับมาได้ครับ 25-22 แล้วมาเซต 4 ไทยเราก็ได้เหมือนกัน นี่ชนะไป 25-19 แล้วก็เซตที่ 5 ครับ โอ้โห ยื้อยุดฉุดกระชากกันเต็มที่ ก็มาจบที่ไทยชนะไป 15-13 ครับ เมามันเลยทีเดียวเซตที่ 5 เนี่ยแหละแหมนัดวันอื่น นัดที่ 2 เจอใครตอนนี้ยังไม่รู้แล้วถ้าอยากรู้ไปดูในเว็บไซต์ Facebook ของ Workpoint Workpoint เขาถ่ายน่าจะมีบอก ก็แค่นี้สุดยอดมันมาก